หน่วยวันพ่อ วันพ่อจะตรงกับวันที่ 5 ธันวาของทุกปี ถือเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ สัญลักษณ์ประจำวันพ่อ คือ ดอกพุทธรักษานะคะ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร หรือนายหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่านายหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงานหนักเพื่อประชาชนทุกคนเลย ฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ บทบาทหน้าที่ของพ่อ คุณพ่อสอนหนังสือให้ลูกนะคะ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อนะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรคะ คุณพ่อช่วยดูแลเด็กๆใช่ไหมคะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อนะคะ เด็กๆต้องไม่ดื้อกับคุณพ่อนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อ เวลาคุณพ่อกลับมา เด็กๆช่วยหาน้ำให้คุณพ่อทาน คุณพ่อจะได้ชื่นใจนะคะ เรามานับรูปภาพ โยงเส้นไปหาตัวเลขกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆทำได้เลยค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆทำนะคะ เด็กๆได้เหมือนกับของคุณครูไหมคะ อีกนิดนึงค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ เก่งมากๆค่ะ เยี่ยมไปเลย
ทักษะการอ่านออกเสียง F A T H E R D A Y Father Day แปลว่า วันพ่อ